ภายในอาทิตย์นี้ใช้แน่นอนเดี๋ยวภายในอาทิตย์นี้ใช้แน่นอน เฮ้ยอย่ามาทวงหนี้ตอนนี้สิ <laughs> อายเขา อย่าเพิ่งทวงหนี้ตอนนี้ โอเคเราจะหินฟ้าก่อนนะ เริ่มประเดิม ฮึบ โอ้โห DS คู่ใจมาแล้ว โอ้โห ไม่มา ปึ๊บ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  อ๋อ ไกลๆทำไงนะไกลๆ เฮ้ยขำอะไรวะเฮ้ยขำอะไรวะนี่60ก้อนยังไม่ได้เลย จะมาสู้อีกนะ จะบอกว่าตอนที่60ก้อนก่อนหน้านี้อ่ะ มันเฉียดไปอันเดียวเว้ย ไม่คาดหวังเท่ากับไม่ผิดไม่คาดหวังอย่าไปคาดหวังมัน อย่าไปคาดหวังมันนะทุกคน โอ้โห อย่าไปคาดหวังอย่าไปคาดหวังสู้ๆสู้ๆนี่พี่จะปิดทีละอันนะโอ้ปิดไม่ได้อีก เฮ้ยพลังโจมตี critical โอ้โหมาแค่2อย่างไปเรื่อยๆเฮ้ยจะมาโอ้พันเนี่ยนี่ มันขาด บอกแล้ว มันขาดอันนึงอ่ะเอาป้องกันออกเอาคีเข้ามาอยากได้แบบนี้อ่ะเห็นไหมมันชอบแบบนี้มันขาดมันชอบขาดติ่งเดียวเว้ยติ่งนึงมันชอบขาดติ่งนึง โอ้โห <laughs> เลือดล้วนๆมันชอบขาดติ่งหนึ่งอ่ะทุกคน เนี่ยดูดิมันขาดติ่งหนึ่งอ่ะอีกแล้วอ่ะมันชอบขาดพลังโจมตีคีอ่ะเนี่ยดูดิถ้าพลังโจมตีคีมาแทนหลบหลีกนะจะดีมากเลย คือขอแค่ต้องการนี้แหละเอามาลง arena ก่อนทุกคนแต่เรามี เรื่อยๆๆๆสู้ๆสู้ๆ มันชอบขาดติ่งหนึ่ง มันยังไม่มา โอ้โหอัตราโจมตี2อัน แต่ <laughs> ไม่มีอะไรเลย เฮ้ยเอาจริงป่ะถ้าได้อัตราโจมตี2พลังโจมตีคี2เนี่ย ควรหยุดไหม เอาจริงป่ะแบบไม่ต้องโจมตีอ่ะถ้าได้อัตรา2โจมคี2อย่างเงี้ยเราควรหยุดไหม คิดว่าคุ้มไหม พลังโจมตีหายไป 1,200 เลยนะ จะคุ้มไหมอ่ะ เอาหมดแล้วอ่ะหมดไปแล้วอ่ะ19ก้อนอ่ะ อย่างไวเลยอ่ะ เฮ้ยพี่ว่า ดวงที่นี่เหมือนไม่ดีแล้วล่ะ อย่าที่ก่อน เดี๋ยวพิมพ์ WS ไข่องไข่ออกอะไรไม่มีไม่มี ไม่เห็น เอาให้มันได้ก่อนค่อยคิดดีกว่า <laughs> โอ้ยก็ตกใจ AT 1,200นะพี่ไม่น้อยใช่ไหมมันเยอะใช่ไหม เอาละปรับภาพให้แม่งเบอร์แม็กซ์สุดขีด มา เอาให้มันปวดตากันไปเลย อย่างนี้แหละ อย่าไปซีเรียส อย่าไปคาดหวัง อันนี้ถือว่าเป็นการลงทุน เล็กๆน้อยๆ เนี่ยมันเกือบแล้วว่า เราจะเปิดไปเรื่อยๆนะครับ สวัสดีน้องเต้นะครับ โอ้ย โอ้อัตราโจมตี2มาเยอะมาก ให้เจ้า ทำยังไงให้อัตราโจมตี2มาเยอะขนาดนี้ โอ้ยขาดโจมตีดูดิมันขาดโจมตี มันขาดโจมตี เมื่อกี้มันขาดโจมตีจริงๆนะ โคตรยากจริงๆ อยู่ที่ดวงอะ เพิ่งเรียนเสร็จจ้าโหพักนี้เรียนเยอะมาก เรียนหนักมากๆเลยใช่ไหมช่วงนี้ เย้ Oh my god! Oh my god! Yes! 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 ออฟลีออฟที่ต้องการ Yes! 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 Oh my god! ดีแล้ว ได้แล้ว ได้แล้วช่วยด้วย Yes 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 คือมันไม่ได้ perfect มากหรอกแต่ว่ามันก็ดีที่สุดแล้วนะตอนนี้ <laughs> คือมันดีที่สุดแล้วมีทั้งโจมตีมีพลังโจมตีคีมีอัตราโจมตีแล้วก็มี skill นี่แหละสายกึ่ง damage สายกึ่ง HP กึ่ง damage กึ่ง HP เฮ้ยเฮ้ยอุ้ยหินฟ้าเหลือเยอะจังเลยอ่ะเฮ้ยดีจังเลยไปทำตังหูต่อ